พลอย แกเป็นไรวะ หน้าบึ้งเชย โดนเทมาอีกแล้วอะดิ
อืม
เฮ้ย นั่นมันเจที่แกชอบนี่ ใช่ปะ หันไปดูดิ
เฮ้ย แล้วไงวะแก ถึงฉันจะชอบเขามากแค่ไหนนะ แต่แกดูสภาพอย่างฉันเนี่ย ใครเขาจะมาสนใจเล่า ขนาดหมายังเมินเลย
คิดออกแล้ว แกลองกินนี่ดูดิ
อะไรอ่ะ
เออน่าถามมาก เฮ้ย แก
หึ
แกสวยขึ้นมากเลยอะ
หรอ
เนี่ย แกดูดิ
เฮ้ย นี่ฉันเหรอแก นี่ทำไมฉันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ก็ที่แกกินเข้าไปอ่ะ มันเป็นช๊อกโกแลตวิเศษ ถ้าแกกินเข้าไปแล้ว มันจะทำให้แกสวยขึ้น
อืมจริงเหรอแก
แต่ว่า แกต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าฤทธิ์ของมันอ่ะอยู่ได้แค่แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง แค่แปดชั่วโมงอะก็พอแล้วแหละแก ขอบคุณแกมากเลยนะ ฉันไปก่อนนะ
สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ อ่าว่าแต่คุณ
พลอยค่ะ
อ่า คุณพลอยครับ ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ว่างไหมครับ ผมว่าจะชวนไปดูหนังซะหน่อยครับ
อืม ได้สิคะ
รอนานไหม
ไม่นานค่ะ เออว่าแต่วันนี้คุณจะพาฉันไปดูหนังเรื่องอะไรอะคะ
อ๋อ พอดีผมเปลี่ยนแผนแล้วอะ ไปดู Netflix ที่ห้องผมปะ
<laughs> จะบ้าเหรอ
ผมล้อเล่นอ่ะนี่ครับ ดอกไม้
ขอบคุณค่ะ เป็นไรไหม คุณเป็นไรไหมฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรครับแต่จะว่าไป คุณนี่ก็แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พลอย เจฟรู้สึกดีมากเลยนะ ที่ได้มีพลอยอยู่ด้วยทุกวันน่ะ เจฟมีความสุขมากเลย ไม่รู้ว่าพลอยจะรู้สึกแบบเดียวกับเจฟไหม เป็นแฟนกับเจฟนะ ก็เพราะแบบนี้ไงผมถึงชอบคุณ พลอย
หืม แล้วเหรอ ไหนอะ ตรงไหนอะ
จะว่าไปปากของพลอยก็หวานกันนะเนี่ย
ว้าเขินไปหมดแล้วเนี่ย เจฟ ถ้าวันหนึ่งพลอยไม่ได้เป็นแบบที่เจฟต้องการอะ เจฟยังจะคบกับพลอยอยู่ไหม
คบสิ ไม่ว่าพลอยจะเป็นแบบไหนอะ เจฟก็รับได้หมดแหละ
แป๊บนึงนะ เจฟเดี๋ยวพลอยต้องกลับก่อนนะ ไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวดิพลอย
พลอย อีพลอยเอ้ยเบื้อกเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ย โอ้ย งานฉันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยจะทำยังไงดีวะเนี่ย
เอ้า พลอย แกนัดเจไว้ไม่ใช่หรอ ทำไมไม่ไปอีกอะ
ฉันอยากไปใจจะขาดแล้วเนี่ยแต่งานฉันยังไม่เสร็จเลยเหลืออีกตั้งเยอะนะแก
เออเออเออ
อืม เอ๊ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพลอย ผมอยู่หน้าบริษัทแล้วนะ
เอาเหรอ งั้น ขึ้นมาหาฉันเลยฉันอยู่ชั้นสี่ตรงห้องประชุมน่ะ
โอเคครับไว้เจอกันนะ
ค่ะ ช็อกโกแลต นี่ฉันลืมเอาช็อกโกแลตมาเหรอเนี่ย แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ยฉันจะทำยังไงเนี่ย
เออขอโทษนะครับ
เออคือฉัน
ไม่ทราบว่าเห็นคุณพลอยไหมครับ
อ๋อ เออ
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อ่ะขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
เป็นอะไรของเขาวะไหนบอกว่าอยู่ห้องประชุม
เฮ้ย เขาจำฉันไม่ได้ด้วยซ้ำอะ ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่กินช็อกโกแลตอีกแล้ว แล้วฉันก็จะไม่ติดต่อหาเขาอีกด้วย
พลอย
เฮ้ย เจฟ
เราลองเป็นแฟนกันดูไหม
ฮะ เจฟยังรับได้เหรอที่เราเป็นแบบเนี้ย
ก็ พลอยก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยมาก
ช๊อกโกแลตวิเศษอะ มันไม่ได้มีจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วพลอย มันแค่ทำให้พลอยดูมั่นใจขึ้นอะ จริงๆแล้วพลอยก็คือพลอยนะ พลอย คบกับเจมส์นะ
ครบสิ แต่ว่า ตอนนี้พลอยขอไปเข้าห้องน้ำกันได้ไหม พลอยดีใจจนปวดฉี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้สิครับ
โอเค
เชี่ย ทำไมต้องเป็นตอนนี้วะเนี่ย